รอกแปดประเภทที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม ในงานอุตสาหกรรมมีอุปกรณ์มากมายที่ช่วยให้งานสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ หนึ่งในอุปกรณ์สำคัญสำหรับงานอุตสาหกรรมที่ขาดไม่ได้เลย คือรอก ซึ่งเป็นเครื่องกลชนิดหนึ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายวัตถุขึ้นและลง ลากหรือดึงวัตถุ เรียกได้ว่าช่วยเบาแรงมนุษย์ ประหยัดเวลาได้มาก และลดการเกิดอุบัติเหตุได้ โดยรอกนั้นมีหลายประเภทตามคุณสมบัติดังนี้ รอกโซ่ ใช้โซ่โลหะในการยก โดยดึงโซ่ผ่านเฟือง รอกโซ่มีข้อดีคือ ดีไซน์กระทัดรัด ประหยัดพื้นที่ พกพาสะดวก โซ่สามารถอยู่ได้นานกว่าลวดสลิง ความจุสูงสุด ยี่สิบห้า ตัน ตามแบบมาตรฐาน รอกโซ่ลม เหมาะสำหรับการผลิตพลังงานและโรงงานอุตสาหกรรม มีโครงสร้างทนทาน พื้นที่ส่วนหัวน้อย กันฝุ่นและความชื้น สามารถควบคุมความเร็วได้หลายระดับ ไม่ก่อให้เกิดประกายไฟ เหมาะสำหรับพื้นที่อันตราย รอกโซ่มือ เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรมยานยนต์ ความจุตั้งแต่ หนึ่งส่วนสี่ ตัน ถึง ห้าสิบ ตัน สามารถยึดติดกับคานหรือรถเข็นได้ มีการออกแบบให้ป้องกันการเกิดประกายไฟ โดยใช้ตะขอ ล้อ และโซ่สแตนเลส หรือทองแดง รอกสลิง ใช้ลวดสลิงในการยก โดยการพันสายเคเบิลลวดสลิงรอบดำร่อง สามารถยกวัตถุและเคลื่อนที่ไปยังที่สูงได้อย่างรวดเร็ว รอกสลิงมีข้อดีคือ ทำงานเงียบและนุ่มนวล แต่รอกสลิงไม่ทนต่อการใช้งานเท่ารอกโซ่ และมีราคาสูงกว่ารอกโซ่ด้วย รอกสลิงลม เป็นรอกที่แข็งแรง มีหลายความจุ สามารถยกและวางวัตถุลงตามตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ทนประกายไฟได้ เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรมที่มีความอันตราย รอกสลิงไฟฟ้า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานอุตสาหกรรมอันตราย สามารถทนประกายไฟได้ มีทั้งรุ่นที่น้ำหนักเบาและน้ำหนักมาก รอกสลิงไฟฟ้ามีความแข็งแรง ทนทาน มีประสิทธิภาพ และมีความจุหลากหลาย รอกเครนลม ใช้มอเตอร์แบบหมุนหรือลูกสูบขับเคลื่อน โดยใช้การอัดอากาศผ่านระบบ สามารถยกวัตถุหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย ตัน รอกเครนลมสามารถป้องกันการระเบิดและทนต่อความร้อนได้ รอกเครนไฟฟ้า สามารถใช้ได้ทั้งโซ่และลวดสลิง โดยทั่วไปจะต่อสายไฟเข้ากับระบบไฟฟ้าของเครน สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ แต่ไม่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ต้องคอยระวังไม่ให้รอกเครนไฟฟ้ามีความร้อนมากเกินไป จึงต้องใช้ระยะเวลาในการระบายความร้อนระหว่างใช้งาน นอกจากรอก แปด ประเภทดังกล่าว ยังมีอุปกรณ์ทุ่นแรงอีกหลายประเภทที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท พี พี เอส Steel จำกัด มีทั้งลวดสลิง โพลีเอสเตอร์สลิง โซ่ รอก และเครน ทั้งยังมีบริการทดสอบแรงดึงของสลิงและโซ่ บริการลิฟต์ขนส่งสินค้า พร้อมบริการติดตั้งและออกแบบ ภายใต้นโยบาย จำหน่ายสินค้าคุณภาพดีด้วยราคายุติธรรม พร้อมบริการจัดส่ง